วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในรถ SUV ที่ขายดีที่สุดในเมืองไทย และนั่นก็คือ Mercedes-Benz GLA ซึ่งเราจะเทียบกันให้ดูระหว่างรุ่นก่อนหน้า คือเจ้า GLA 250 รหัส W156 เทียบกับ GLA 200 รุ่นใหม่ รหัส W247 ว่าทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่แตกต่างกันยังไง ทั้งภายนอกภายในขุมพลัง และ feeling การขับขี่ ใครที่กำลังมองหารถ SUV สุดหรู ราคาคุ้มค่าขนาดนี้ ห้ามพลาดเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ภายนอกกันก่อนเลยครับ โดยคันแรกคือเจ้า GLA 250 W156 ซึ่งเปิดตัวในปี 2013 ขายจริงปี 2014 มาในสไตล์ดุดันสปอร์ต ลุคแนวสไตล์ crossover ที่คันไม่ใหญ่มาก กระทัดรัดโดยเฉพาะคันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษในปี 2019 ที่ตกแต่งด้วยแพ็กเกจ Night Edition ริมสีดำ และล้อแม็กดำ ซึ่งจะเพิ่มความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ขณะที่ GLA 200 W247 เปิดตัวปลายปี 2019 และได้มี Minor Change ในปี 2023 ปรับโฉมใหม่หมด ดีไซน์หรูหราสง่างามมากขึ้น ไฟหน้า LED High Performance ดีไซน์ใหม่ทั้งคัน ที่เปลี่ยนกันชนหน้า Diamond Grille ทรงกว้างขึ้น เส้นสายดูทันสมัย ด้านท้ายรุ่นใหม่ได้ไฟท้าย LED แบบเรียวหรูหรากว่า และที่สำคัญมีขนาดใหญ่มากขึ้น โดยที่ GLA 250 ความยาวจะอยู่ที่ 4,417 มิลลิเมตร ส่วน GLA 200 อยู่ที่ 4,410 มิลลิเมตร ความกว้าง GLA 250 อยู่ที่ 1,804 มิลลิเมตร ส่วน GLA 200 อยู่ที่ 1,834 มิลลิเมตร ความสูง GLA 250 อยู่ที่ 1,494 มิลลิเมตร ส่วน GLA 200 อยู่ที่ 1,610 มิลลิเมตร ฐานล้อ GLA 250 อยู่ที่ 2,700 มิลลิเมตร GLA 200 อยู่ที่ 2,729 มิลลิเมตร เรามาเริ่มกันที่ภายในของ GLA 250 รุ่นแรก W156 กันก่อนเลยนะครับ ดีไซน์คอนโซลยังคงความเป็น Mercedes-Benz ในยุค 2010 อย่างแท้จริง จุดเด่นคือช่องแอร์ทรงกลม 3 ช่องตรงกลางที่เป็น DNA ของรุ่นนี้ แต่คอนโซลยังค่อนข้างตั้งสูง และดูแคบกว่ารุ่นใหม่ GLA 250 W156 ใช้หน้าจอ Infotainment แบบลอยเหนือคอนโซล คล้ายแท็บเล็ตขนาด 7 นิ้ว แต่ยังไม่รองรับทัชสกรีนครับ ต้องควบคุมผ่าน controller และปุ่มบนคอนโซลกลาง ซึ่งการใช้งานเนี่ยถือว่าโอเคในยุคนั้นครับสำหรับ GLA 200 W247 ดีไซน์ใหม่หมดครับ คอนโซลกว้างโปร่ง ใช้จอคู่ MBUX ขนาด 10.25 นิ้ว 2 จอ เชื่อมต่อกันเป็นแผงเดียว ทั้งหน้าปัดดิจิตอลและ Infotainment สามารถ touch ได้เต็มรูปแบบ หรือจะควบคุมผ่าน touchpad ก็ได้ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย และยังรองรับ Voice Command แค่พูดคำว่า Hey Mercedes ระบบก็พร้อมตอบสนองทันทีครับ
คุณต้องการให้ฉันช่วยอะไร
มาดูที่เบาะนั่งกันครับ GLA 250 ได้เบาะนั่งทรงสปอร์ต หนัง Artico ที่สัมผัสเรียบง่าย การโอบกระชับยังไม่มากนัก แล้วก็ยังเหมาะกับการใช้งานชีวิตประจำวันทั่วไปครับ แต่พอมา GLA 200 เบาะมีการดีไซน์ใหม่หมด ให้ความโอบกระชับมากขึ้น รองรับสรีระได้ดีขึ้นครับ หนังมีการ stitching ที่ละเอียดขึ้นนะครับ วัสดุ soft touch ให้ความพรีเมียมกว่าอย่างชัดเจน และยังปรับไฟฟ้าที่ละเอียดมากขึ้นด้วยครับ มาต่อกันที่สมรรถนะครับ หลายคนที่ชั่งใจระหว่าง GLA 250 โฉมนี้ W156 กับ GLA 200 โฉมปัจจุบัน W247 ว่าขับแล้วจะมี feeling ต่างกันแค่ไหน มาดูกันครับ GLA 250 W156 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2.0 ลิตร เทอร์โบชาร์จ ให้กำลัง 211 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7G DCT Dual Clutch ที่ตอบสนองฉับไว ระบบขับเคลื่อน 4MATIC All Wheel Drive ทำให้เกาะถนนมั่นใจ โดยเฉพาะเวลาเข้าโค้งหรือถนนเปียก อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ 7.1 วินาที ซึ่งถือว่าแรงใช้ได้สำหรับรถใน segment นี้ แต่ข้อสังเกตคืออัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ราวๆ 12-13 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าไม่ประหยัดเท่ารุ่นใหม่ GLA 200 W247 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1.3 ลิตร เทอร์โบชาร์จ ที่ Mercedes พัฒนาร่วมกับ Renault ให้กำลัง 163 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร เกียร์เป็น 7G DCT Dual Clutch เช่นกัน แต่ปรับปรุงให้ smooth กว่ารุ่นเก่า ระบบขับเคลื่อนเป็นล้อหน้า FWD ทำให้ขับง่ายและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ตัวเลขอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ 8.7 วินาที แม้จะช้ากว่า W156 แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมือง จุดแข็งคืออัตราสิ้นเปลืองที่ดีขึ้นมาก อยู่ราวๆ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตร เหมาะสำหรับคนที่ขับทุกวัน GLA 250 W156 feeling ขับแรง ดุดันกว่า คันเร่งตอบสนองไว เวลาเหยียบเทอร์โบมาเต็มทันใจ เหมาะกับคนชอบขับแบบเร้าใจ ส่วน GLA 200 W247 ถึงแรงม้าน้อยกว่า แต่ขับสบายกว่า เกียร์ smooth กว่า และระบบช่วงล่างกับ NVH การเก็บเสียงดีขึ้นเยอะ ทำให้เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในเมืองครับ สรุปนะครับ GLA 250 W156 เหมาะกับคนที่ชอบความแรง ความสปอร์ต ในราคาที่เข้าถึงได้ครับ โดยเจ้าคันนี้เป็นรถ Certified จาก Benz Praram 3 รถปี 2019 เลขไมล์ 44,000 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าวิ่งน้อยสภาพใหม่มาก และยังมีwarranty ศูนย์ถึงปี 2026 เลยครับ และราคาที่เข้าถึงได้มาก ๆ ครับ อยู่ที่ 1,050,000 บาทเท่านั้น ส่วน GLA 200 W247 เหมาะกับคนรุ่นใหม่ ครอบครัวเล็กที่ต้องการเทคโนโลยีทันสมัย และความสบายในชีวิตประจำวัน และแคมเปญรถใหม่คันนี้ก็ถือว่าดีมาก ๆ ครับตอนนี้ โดยราคาตั้งอยู่ที่ 2,580,000 บาท และมีส่วนลดสูงสุดถึง 260,000 บาท เหลือเพียง 2,320,000 บาทเท่านั้น และหากคุณผู้ชมเป็นลูกค้าเก่า Mercedes Mobility ก็จะได้ประกันภัยฟรีเพิ่ม 1 ปีกันไปเลยครับ สวยสะดุดตาทั้ง 2 คันขนาดนี้ แล้วคุณล่ะครับ เลือกคันไหน อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปดีๆจากทาง Benz Praram3 ได้เลยนะครับ